สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวสุจะพาทุกคนมาดองผักเสี้ยนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องมีผักเสี้ยนแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั้นก็คือเกลือค่ะทุกคน เราจะมาขยำเกลือกับผักเสี้ยนนะคะ อันดับแรกขยำไปเลยค่ะ ขยำให้เขานิ่มนะคะ ก็คือนวดไปเลยค่ะ นี่นะคะ นวดจนเขานิ่มนะคะ จนเขาแบบความเหม็นเขียว ให้น้ำที่มันเหม็นเขียวนะคะ ให้มันออกให้หมดนะคะ ขยำมาสักพักนะคะ เขาก็จะเริ่มนิ่มลงค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็ขยำไปเลยค่ะ ขยำจนเขานิ่มนะคะ จนแบบน้ำเหม็นเขียวนะคะ จนน้ำเหม็นเขียวออก นี่ค่ะ ขยำไปเลยค่ะ แบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ พอเราขยำไปสักพักหนึ่งก็จะนิ่มแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสังเกตดูไหมคะว่าเขาจะเริ่มมีน้ำออกนะคะ นี่เห็นไหม เริ่มมีน้ำออก อันนี้ก็คือน้ำที่แบบมันเหม็นเขียวนะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราจะบีบน้ำตัวนี้ออกแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ใส่น้ำดองใหม่นะคะ เดี๋ยวสูตรของสาวสุนะคะ จะไม่เค็มไม่เปรี้ยวมากนะคะ เดี๋ยวสาวสุจะให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็คือน้ำเขียวๆตัวนี้ก็คือมันจะมีความเหม็นเขียวของผักเสี้ยนนะคะ ก็คือเราจะเททิ้งนะคะ เราจะไม่เอาเนาะ เราจะบิดเอาแต่ตัวผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงต่อไปเลยนะคะ ว่าน้ำผักเสี้ยนเราจะปรุงใส่อะไรได้บ้างนะคะ พอเราขยำเกลือเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ส่วนน้ำนะคะ น้ำที่มันเหม็นเขียวนี้สาวสุจะเททิ้งนะคะ ก็คือจะไม่เอานะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่สะอาดนะคะ เพื่อที่เราจะทำน้ำดองผักเสี้ยนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็สาวสุจะเอาเกลือนะคะ ลงไปในน้ำดองผักเสี้ยนโดยที่เราใช้เกลือไม่เยอะนะคะ ก็คือกะประมาณเอานะคะ ก็คือจะไม่ให้เค็มมากเนาะ สาวสุก็จะใส่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วสาวสุก็จะคนน้ำเกลือนะคะ ให้ละลายนะคะ อันนี้เป็นสูตรของแม่สาวสุนะคะ ก็คือทำมาตั้งแต่เป็นสาวๆแล้วนะคะ ก็คือละลายไปค่ะ ละลายให้น้ำเกลือละลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เคล็ดลับความอร่อยของผักเสี้ยนดองของแม่นะคะ สาวสุจะใช้ผงนัวค่ะทุกคน ใส่ผงนัวไปด้วยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมเวลาเรากินผักเสี้ยนคือมันจะได้รสชาติแบบอร่อยเลยอะค่ะทุกคน ก็คือจะไม่เค็มโดแล้วก็จะไม่เปรี้ยวโดนะคะ สาวสุก็จะใส่ลงไปค่ะ ผงนัวนะคะ ค่ะ ละลายไปเลยค่ะ หลังจากนั้นสาวสุจะใส่ ผักเสี้ยนนะคะ ลงไปแช่เลยค่ะ ใส่ผักเสี้ยนลงไปแช่ในน้ำดองนี้เลยนะคะ ก็คือกะปริมาณเอานะคะ ทุกคน ถ้าผักเสี้ยนเยอะก็ ใส่แบบพอประมาณนะคะ อันนี้ก็คือน้ำประมาณนี้นะคะ แล้วสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยจะทำให้ผักเสี้ยนของเรานั้นหอมและกลมกล่อมมากขึ้นนั้นก็คือ น้ำปลาค่ะทุกคน จะเป็นน้ำปลาของอะไรก็ได้นะคะ ก็คือแล้วแต่ที่ บ้านของทุกคนมีนะคะ ก็คือใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราจะรอประมาณ 2 วันนะคะ ทุกคนก็จะได้ผักเสี้ยนที่อร่อยๆเอาไว้ทานกันภายในครอบครัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืม ฝาก แชร์ไปให้เพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ผักเสี้ยนดองของเราค่ะ รออีก 2 วันก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ